ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ มิว เอ็กซ์ ณวันนี้นั่นก็คือฝาท้ายแบบ Smart Tailgate ซึ่งทำงานได้แตกต่างมาจากเดิมนะครับ อีซูซุไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนักนะครับ แต่ที่ชูเป็นไฮไลท์วันนี้นั่นก็คือเทคโนโลยี ทรี ดี Magic Eye หรือเป็นเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัยที่ยกระดับ มากกว่ารถปิกอัพที่มีอยู่ในคลาสเดียวกันนั่นเองนะครับ การปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้นะครับ อีซูซุเพิ่มราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่นะคือขับตามคันหน้าเพลินๆจิ้มลูกชิ้นกินจิ้มมะม่วง
ใช่ครับ จิ้มลูกชิ้นกินเล่นโทรศัพท์
เงยหน้ามา
นะครับ
ก้นรถชาวบ้านครับ
ถูกต้อง รถก็จะช่วยเบรกให้ใช่ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ผมมีรถกระบะที่ถือว่ามีครอบครัวประชาคมของเขานี่เยอะมากในประเทศไทยกับ อีซูซุครับ อีซูซุเปิดรุ่นใหม่ครับวันนี้กับ Isuzu D-Max Magic Eye ครับ บอกไว้ก่อนคร่าวๆนะ การปรับปรุงรูปแบบของรูปลักษณ์กับภายในเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เขาเป็นการเติมเต็มในส่วนของเทคโนโลยีเพื่อความทันสมัยนะครับ เทคโนโลยีนี้ก็ทำให้ด้วยได้ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยไปในตัวเอาละครับท่านผู้ชมครับไปติดตามรับชมกันดีกว่าครับกับ Isuzu D-Max Magic Eye ครับ มาเริ่มกันที่รีวิวความแตกต่างของ Isuzu D-Max ใหม่กันก่อนนะครับ วันนี้ อีซูซุก็นำรถโชว์มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยนะครับ นอกจาก D-Max แล้วก็จะมีในส่วนของ มิว เอ็กซ์ D-Max เนี่ยก็จะมีทั้งตัว Highlander รวมถึงตัว V-Cross นะครับ และพิเศษสุดสำหรับตัวรุ่นตกแต่งพิเศษนั่นก็คือ X Series มีโชว์หมด วันนี้ตอนนี้ผมอยู่กับตัว V-Cross นะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของกระบะ D-Max แล้วนะครับ นั่นคือเป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ถามว่า V-Cross ตกแต่งภายนอกอะไรใหม่บ้าง คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะ สีดำที่อยู่ชายล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดแต่งที่สปอร์ตเข้ามานะครับ รวมถึงตัวของรูปลายของนี่ล้อแม็กเห็นไหมก็จะเป็นรูปแบบใหม่ กระจังหน้าเช่นเดียวกันนะ ก็จะมีการ ทำให้ดูดุขึ้นนะครับ แต่เน้นๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อตัวชายล่างที่เป็นสีดำรอบคันนะครับ การมองเห็นของเขานะครับ มาจากกล้องที่เป็นกล้องสเตอริโอสองจุดข้างหน้าตัวนี้นะทำงานร่วมกับตัวของเอ่อ เรดาร์พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าผมจะพูดถึงเนี่ยก่อนหน้านี้เทคโนโลยีตัวนี้เคยสัมผัส ในรถยนต์แบรนด์หนึ่งนั่นคือ Subaru หรือที่เขาเรียกเทคโนโลยีว่า EyeSight นะครับทำงานใกล้เคียงกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันจะเป็น เรื่องของตัวเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ที่ว่านะครับ แต่ เอ ดี เอ เอส จะมีอะไรเดี๋ยวไล่ดูอีกทีครับว่าการทำงานร่วมของ เอ ดี เอ เอส กับกล้องตัวนี้มีการทำงานของระบบอะไรบ้างครับ เนี่ยภายนอกภาพรวมของตัว V-Cross ประมาณนี้นะ ภายในก็เติมอีกเล็กน้อย ที่ว่าเติมอีกเล็กน้อยที่ว่านะครับเบาะก็จะเป็น Coolmax นะ คือเขาจะเป็นเทคโนโลยีในการช่วยระบายความร้อนออกจากเบาะเบาะหนังเนี่ยจะไม่สะสมความร้อนไว้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ตัวของจอแสดงภาพที่เป็นทัชสกรีน เก้า นิ้วนะฮะ เป็นรูปแบบใหม่เลย ในวันนี้ Navigator ถูกตัดออกไป แต่เขาสามารถเชื่อมต่อกับแผนที่นำทางได้ผ่าน Google Map แน่นอนระบบการทำงานของ Google Map ก็ต้องทำงานเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนถูกไหมครับ เขาเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android Auto นะ iOS เนี่ยก็จะเป็นเชื่อม Apple CarPlay ซึ่งไร้สายครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นประมาณภาพรวมนะที่เพิ่มเข้ามา เอ่อแอร์เป็น automatic อยู่แล้วนะครับ ตัวของ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ Shift on the Fly เป็นแบบมือหมุนนะ มี Diff Lock มาให้นะครับ ที่เป็นอาวุธลับในการลุยนะครับ ประมาณนี้ ต่อด้วยในรุ่น Highlander นะครับ สักครู่ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอในเรื่องของ V-Cross กระจังหน้าของ V-Cross นะก็จะเป็นใกล้เคียงกัน แต่ในส่วนของ Highlander เนี่ยจะเป็น Two Tone นะครับ เน้นสีเทาเข้ามาตัดกับสีโครเมียม ชายล่างไม่ได้ทำเป็นสีดำแบบ V-Cross ที่ผ่านมานะ ชายล่างก็จะเป็นปกติธรรมดานะครับ ล้อ เป็นล้อขอบ สิบแปด ก็ทำแบบ two-tone นะล้อไปกับสีของกระจังหน้าตัวรถนะครับ รอบคันเลย รูปลักษณ์ของตัวไฟท้ายนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยในเรื่องของตัวไฟชุด แอล อี ดี นะครับ ข้างในก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะ เบาะเด่นสุดเลยคือ ในเรื่องของเทคโนโลยี Coolmax ซึ่งเป็นการลดการสะสมของความร้อนนะครับ จอก็เป็นทัชสกรีนนะครับขนาด เก้า นิ้ว แล้วก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมสำหรับรุ่นใหญ่สุดนะกับ Mu X นะครับ Mu X ก็มาพร้อมกับสีใหม่เป็น Glacier Managa ออกโทนสีฟ้านะครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วเลยนะฮะ ข้างในก็จะเป็นในเรื่องของเบาะที่ว่าเป็นเบาะ Coolmax นะ แล้วก็การตกแต่งที่แตกต่างจากเดิมเล็กน้อย แต่ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Mu X ณวันนี้นั่นก็คือฝาท้ายแบบ Smart Tailgate ซึ่งทำงานได้แตกต่างมาจากเดิมนะครับ ในกรณี เดิมๆที่เราเคยเห็นในรูปแบบของ Kick Sensor หรือเอาขายืดไปข้างล่างเนี่ยฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับแต่พอเป็น Smart Tailgate ที่อยู่ใน Isuzu Mu X คันนี้เนี่ยนะ เขาจะตรวจเจอในเรื่องของกุญแจนะครับถ้าตรวจเจอปุ๊บฝาท้ายจะเปิดได้อย่างอัตโนมัติแต่เงื่อนไขการทำงานคือรถต้องล็อกทั้งหมดนะครับถามว่าในกรณีที่ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติแล้วเนี่ยเราพูดคุยหรือเราเหม่อลอยอยู่นะครับสมมติหันไปคุยกับเพื่อนนะครับแล้วหันกลับมาฝาท้ายเปิดพอดีเนี่ยก็จะไม่ ฟาดหน้านะ ผมใช้คำว่าฟาดหน้าเพราะว่าเขามี jam protection ครับเมื่อระบบนี้เนี่ยนะเขาเปิดเข้ามาปะทะกับสิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ร่างกายนะครับหรือของแข็ง ตัว jam protection จะ ค้างอยู่กับที่นะครับแล้วก็ดีดกลับอัตโนมัติเพื่อเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดการชำรุดเสียหายนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็สองรุ่นสุดท้ายกับตัวแรงนะครับกับ X Series วันนี้ X Series มากับสีใหม่นะ เทา Lamborghini ผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับแต่ว่าชื่อเรียกของ อีซูซุเขาจะมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งนะนอกจากนี้ อะไรใหม่นี่สติกเกอร์นะฮะก็เป็นรถลายใหม่สติกเกอร์ตรงนี้ทำแบบใหม่รอบคันนะรวมถึงกระจังหน้าที่ดูดูดันมากขึ้นนะมีแซมสีแดงเข้าไปและก็ด้านชายที่เป็น Kevlar ครับ สำหรับในรุ่นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับเขาจะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วแต่ส่วนสี่ประตูตัวยกสูงนะก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วครับรูปแบบของล้อแม็กจะแตกต่างกันไปครับ โอ้โหท่านผู้ชมภายในแต่งซิ่งเลยนะครับ เบาะนั่งข้างในเนี่ยเป็นผ้านะสำหรับตัวสี่ประตู ตัวเตี้ยนะแต่ว่าเขาขลิบสีแดงเนี้ย ทันยุคทันสมัยนะครับ แล้วก็ชอบเบาะอีซูซุอย่างเขาจะมีปีกด้านข้างที่อกกระชับคล้ายๆกับ bucket seat เล็กๆนะ สำหรับตัวนี้ สี่ประตูตัวเตี้ยเบาะจะเป็นเบาะผ้าแต่ถ้าเกิดว่าของสี่ประตูตัวยกสูงนะครับ X Series Highlander ที่อยู่ด้านข้างกันเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแต่ว่าขลิบแดงด้านข้างนี้จะไม่มีนะครับที่เหลือก็จะเป็นใกล้เคียงกันตัวจอนะตรงนี้จะเป็น X Series จะให้จอเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับแต่ว่านอกเหนือจาก X Series ก็คือทั้ง V-Cross ทั้ง Highlander รุ่นปกตินะจะเป็นเก้านิ้วครับ ก็ทั้งหมดนะครับห้ารุ่นที่เราได้รีวิวไปนะแต่ไฮไลท์ของการที่อีซูซุออกมาวันนี้นั่นคือเรื่องของเทคโนโลยี Magic Eye นะครับไปดูว่าเทคโนโลยีนี้มีอะไรบ้างครับ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของรถนะครับ อีซูซุไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนักนะครับ แต่ที่ชูเป็นไฮไลท์วันนี้นั่นก็คือเทคโนโลยี ทรี ดี Magic Eye หรือเป็นเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัยที่ยกระดับ มากกว่ารถปิกอัพที่มีอยู่ในคลาสเดียวกันนั่นเองนะครับ ทรี ดี Magic Eye ประกอบไปด้วยกล้องมองภาพสองจุดนะที่อยู่บริเวณกระจกหน้าทำงานร่วมกับ เรดาร์พร้อมเซ็นเซอร์ที่วางไว้กระจายอยู่รอบๆคัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นต้นทางของการประมวลผลระบบเพื่อความปลอดภัยอันได้แก่ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะ ชื่อนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เป็นตั้งความเร็วพร้อมอาตามรถคันหน้า แต่วันนี้ Stop and Go อีซูซุเอาเข้ามาใส่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองในส่วนของตัวระบบนี้กัน แต่ที่มีพิเศษ ซึ่งถือว่าพิเศษสำหรับในคลาสของกระบะเมืองไทยนะวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินขณะเลี้ยวนะ ในกรณีที่เราเลี้ยวออกไปนะครับ กล้องทำงาน ประมวลผลปุ๊บว่าจะมีเสี่ยงการเกิดเหตุการชนเกิดขึ้นนะ เขาจะตัดกำลังเครื่องยนต์รวมถึงกับเบรกให้อัตโนมัติ เพื่อไม่ให้รถออกไปนอกช่องทางหรือ เป็นการก่อให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะ ส่วนที่มีใน ในรถของที่เป็น high-end วันนี้ก็อีซูซุก็เอามายัดใส่เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดในกรณีที่เราเหยียบคันเร่งด้วยความ เร็วเกินไปนะครับ เขาจะตัดกำลังเลยทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันไอ้พวกเตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นปกติที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้อีซูซุก็ใส่มาให้นะครับ Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert มีนะครับ รวมถึงการเบรกอัตโนมัติหลังจากเกิดการชนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูกับ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control ที่มาพร้อมกับ Stop and Go นะ ใน Isuzu D-Max ครับ
ถ้าเสร็จแล้วก็ถอนคันเร่งได้ครับ ปรับความเร็วได้นะครับพอถึงโค้งเราเหยียบเบรกนะครับตัว เอ ซี ซี ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้เข้าสลาลอมจากด้านซ้ายนะครับความเร็วประมาณ สี่สิบ ครับ นี่เรา control ขาคันเร่งได้ด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปโค้งขวานะครับพอเราโค้งขวาเสร็จแล้วเราจะลองเซตที่ความเร็ว สี่สิบ นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีรถมานำเราดูนะครับว่า
โอเค
ระบบเราจะล็อกรถคันหน้ายังไงนะครับ ตอนนี้พอทำความเร็ว สี่สิบ แล้วกดเซตนะครับแล้วก็ถอนขาออกจากคันเร่งนะครับขออนุญาตนะครับ อ่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อย่างนี้พอล็อกรถคันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรูปรถขึ้นบนหน้าจอเรานะครับให้รู้ว่าตอนนี้เราจับรถคันหน้าได้อยู่นะครับด้วยกล้อง stereo camera ของเรา
โอเคครับ ตอนนี้การทำงานของ
นี่เราก็
เอ ซี ซี ทำงานแล้วนะครับ
ทำงานแล้วอันนี้ไม่ต้องกดคันเร่งได้เลยปล่อยได้เลยนะครับตามสบายแต่ว่าให้ให้เอาเท้าไว้ในจุดที่ไม่ประมาทก็คือสามารถเหยียบเบรกได้ในกรณีฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ
เราก็เลี้ยวตามรถคันหน้าได้เลยนะครับสังเกตว่าขณะเลี้ยวเนี่ย ขณะเลี้ยวเราก็ยังจับรถคันหน้าได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าแค่ทางตรง
อ่าฮะโอ้
ใช่
แจ๋วนะครับ สบายเลย
<laughs> ขับได้ในเมืองนี่สบายครับไม่ต้องเหยียบเบรกเอง ก็แม้ว่ารถคันหน้าจะชะลอจนหยุดนะครับเดี๋ยวรถคันหน้าจะหยุดให้ดูนะครับเราก็จะสามารถหยุดจนถึงความเร็วได้เป็นศูนย์เลยนะครับ
พี่ด็อกเตอร์บอกว่าไม่ต้องเหยียบเบรกครับกลุ่ม
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ
มาลายอย่างเดียวนะตามทิศทางอย่างเดียวนะครับ
<laughs> พวงมาลัยเดียวใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เบรกก็ไม่เบรกผมก็ไม่เบรก
<laughs> ปล่อยเลยครับเอาเท้าออกเลยครับ อ่า
อย่างที่บอก stop and go นะระบบเนี้ยสองวินะครับถ้าเคลื่อนตัวไม่เกินสองวินะสำหรับคันหน้าเรายังทำงานต่อแต่ถ้าเกิดว่าเขาหยุดเกินสองวิไปแล้วระบบมันจะปลดให้อัตโนมัตินะเราก็มากดรีซูมใหม่อีกครั้งหนึ่งระบบก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมในย่านความเร็วเดิมที่เราล็อกเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวเราตรง
ก็สำหรับ Adaptive Cruise Control นะครับที่อยู่ใน Isuzu D-Max นี้นะสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะเขาเริ่มทำงานได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณขับในเมืองที่การจราจรพลุกพล่านเนี่ยนะ ตามไปได้เลยไม่ต้องกลัวคันหน้าเบรกเขาก็เบรกตามให้นะครับก็บังคับทิศทางพวงมาลัยอย่างเดียวพอครับ สำหรับตัว ทรี ดี Magic Eye ที่ว่านะที่จะเป็นการทำงานของกล้องคู่หน้านะครับตอนนี้เรามาลองอีกสามฟีเจอร์ ที่เป็นฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยแต่ว่าอย่างนี้อยู่ใน V-Cross นะอยู่ในรุ่นท็อปตัวใหญ่เท่านั้นนะครับสวัสดีพี่ดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
สามระบบที่ว่ามีอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ station นี้จะมี สาม ระบบที่จะสาธิตให้ดูนะครับ มีระบบแรกคือ เอฟ ซี ดับเบิลยู ก็คือระบบ
ครับ เตือน
แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ
ครับผม
แล้วก็จะทำงานร่วมกับอีกหนึ่งระบบ ก็คือ เอ อี บี เป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ
โอเค
สองระบบนี้ทำงานร่วมกันแจ้งเตือนก่อน
ครับผม
ถ้าเรายังไม่เบรก
เขาจัดการเบรกให้
มันเสี่ยงชนแล้ว ระบบรถก็จะเบรกให้ น
อือั่ฮึ
นคือ สอง ระบบที่จะสาธิต
สองระบบ ครับผม
ที่จะขับรถวิ่งเข้าไปในสิ่งกีดขวางที่เห็นอยู่ด้านหน้าไกลๆนู้นเนาะ
อือฮึครับผม
ส่วนอีกระบบหนึ่งเดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูหลังจาก จบ สอง ระบบนี้แล้วนะครับ
ซึ่งมันทำงานเชื่อมโยงกันทั้งสามอันไหมฮะ
ถ้าเป็นระบบที่สามเนี่ยจะเป็นทำงานอีกอีก condition หนึ่ง
อ๋อ
อ่านะครับ มันจะเป็นทำงานเดี๋ยวเป็นการทำงานแบบถ้าสมมุติเราจอดรถ อยู่ในช่องจอดรถ สักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นการเข้าเกียร์ผิดหมายความว่าถ้าเราจะถอยจะจะถอยรถออกเนอะจริงๆต้องเข้าเกียร์ถอยหลังเนอะแล้วเผลอไปเข้าเกียร์เดินหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราเหยียบคันเร่งรถก็จะอาจจะพุ่งไปชนสิ่งกีดขวางเนี่ย กล้องตัวนี้ก็จะจับสิ่งกีดขวางด้านหน้า แล้วก็
ตัดกำลัง
จับได้แล้วอ่ะแต่ตัดกำลังเครื่องยนต์ไม่ให้รถมันพุ่งไปชนสิ่งกีดขวางด้านหน้า
อ๋อ ในกรณีที่เขาอ่านว่าเฮ้ยคุณทำงานผิดพลาดในเรื่องของการระบบต่อกำลังอะไรอย่างนั้นครับผม
ใช่ ถูกต้องครับ อันนี้คือระบบที่สามจะทำงานอาจจะเป็นคนละ
อืม
condition กันแต่สามระบบนี้สาธิตให้ดูใน station นี้
ครับ เดี๋ยว เราจะพุ่งรถเข้าไปหาไอ้ Magic Eye ข้างหน้าที่ว่า
ใช่ครับ ไกลๆนู่นเลยนะครับ เราจะพุ่งไปจริงๆแล้วระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู กับ เอ อี บี เนี่ยทำงานในช่วงช่วงความเร็วที่ค่อนข้างสูงมาก อย่างที่ทำตั้งแต่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เราจะสาธิตให้ดูในช่วงความเร็วประมาณ
โอ้โห
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า สิ่งที่เราจะเจอคือมีมีตัวหนังสือแจ้งเตือนที่หน้าจอ เอ็ม วี ดี กับมีไฟแจ้งเตือนขึ้นมาที่กระจก
ครับ อือฮึครับผมครับผม
เตือนให้เราเบรกนะ แต่ผมจะไม่เบรกนะครับ รถก็จะเบรกเอง
ครับผม
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลย
ผมช่วยเบรกไว้ก่อนนะ
ผมไม่ได้เหยียบนะครับ
อ่ะขาไม่ได้แตะเบรกนะครับ
แบบนี้นี่นะครับ
นี่นะคือขับตามคันหน้าเพลินๆจิ้มลูกชิ้นกินจิ้มมะม่วง
ใช่ครับ จิ้มลูกชิ้น เล่นโทรศัพท์
เงยหน้ามา
นะครับ
ก้นรถชาวบ้านครับ
ถูกต้องรถก็จะช่วยเบรกให้ใช่ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อันนี้คือระบบสองระบบที่ทำงานร่วมกัน จริงๆ ถ้าระบบแรกทำงานแล้วเรามีสติดีอยู่
อืม
เราก็อาจจะเบรกแล้ว ระบบที่สองระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินอาจจะไม่ทำงาน
ก็จะไม่ได้ทำงาน อืม
นะครับ แต่นี้เราสาธิต
แล้วในกรณีวัตถุที่เราพุ่งเข้าไปหาเขามีข้อจำกัดไหมครับว่า
อืม
อะไรได้อะไรไม่ได้
จริงๆแล้วกล้อง ตัวนี้เป็นกล้องคู่นะ ก็จะ มิติในการตรวจจับวัตถุข้างหน้าจะค่อนข้างละเอียดมากทั้งคนนะครับจักรยานเนี่ยที่คันที่ไม่ได้สูงมากนักเนี่ยคนเดินถนนแล้วรวมถึงรถทั่วไปเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจับได้หมดนะครับในระยะหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับร้อยกว่าเมตร
ครับ อืม เรียกเรียกง่ายว่าพาหนะหรือหรือหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่อยู่ในกล้องตรวจจับได้เนี่ย
ใช่ ที่อยู่ในเลนส์ของกล้องเนี่ยครับด้านหน้ากระจายออกไป
เขาไม่มี ไม่เป็นอันตราย
ใช่ครับถูกต้องก็จะช่วยได้อีกหนึ่งระบบ
โอเค
ก็คือ พี เอ็ม เอ็ม สมมุติเราจอดรถ หันหน้าเข้านะอ่าแล้วก็
อือฮึ
แล้วก็เข้า เกียร์ พี อยู่
ครับ
นะครับ อันนี้จะสาธิตระบบที่สามนะครับ เข้าเกียร์ พี อยู่แล้วเราเอ่อ จริงๆต้องเข้าเกียร์ถอยหลังเพื่อถอยออกเนอะแต่เราไปเข้าเกียร์เดินหน้า
อ่าฮะ
แล้วพอเราเหยียบคันเร่ง ไปแบบนี้ เห็นไหมฮะว่าระบบ จะเตือนขึ้นมา เนี่ยครับมีมีเตือนขึ้นมาที่หน้าจอแล้วเตือนมานี้ว่าเฮ้ย มีสิ่งกีดขวางด้านหน้าเราต้องรีบ
แล้วเครื่องดับไปแล้ว
เราต้องเรียบหยิบเราต้องรีบเหยียบเบรกนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่เหยียบก็ดับตัดกำลังเครื่องยนต์ให้ไปเลยถูกไหมครับ
ถ้าถ้าเราคือในขณะที่เราเร่งคันเร่งเนี่ย กล้องกล้องตรวจจับถ่ายวืดกล้องตรวจจับเจอแล้วนะครับ
วืดเลย อืม
มันถูกตัดกำลังเครื่องยนต์ไปแล้วแต่เมื่อกี้ที่รถไหลมันไหลด้วย
ครับ
รอบเดินเบา
โมเมนตัมอ๋อ
อ่ารอบเดินเบานะครับ
ครับครับอืม
ผมจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือถ้าคือถ้า ถ้าเรา อย่างเงี้ยครับถ้า ถ้า พี เอ็ม เอ็ม นะครับระบบที่สามไม่ทำงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้เราเข้าเกียร์ดีใช่ไหมออกตัว มันจะพุ่งแบบนี้นึกออกไหมฮะแต่เมื่อกี้มันไม่ได้พุ่ง
โอเคโอเค อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ามีไฟเตือนขึ้นมา
ก็เป็นช่วงวืดของระบบนะครับที่ที่เขาเอาเอาไอ้ไอ้จุด
ใช่ใช่ใช่
ช่องโหว่เนี้ย
ใช่
มาเสริมให้เป็นความปลอดภัย
ถูกต้องใช่ครับถูกต้อง
อืมอืม ท่านผู้ชมครับแล้วทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Isuzu D-Max Magic Eye นะ จะว่าไฮไลท์ของเขานั้นก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี Magic Eye ที่มาจากกล้องมองภาพคู่หน้าที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์พร้อมกับเรดาร์รอบๆคันนะครับ การปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้นะครับ อีซูซุเพิ่มราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ ราคาจำหน่ายตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน ในรุ่น X Series นะที่เรามาทำการรีวิวในวันนี้นะครับไปจนถึงรุ่นสูงสุดกับ Isuzu Mu X อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยครับ เป็นรีวิวทั้งหมดของรถรุ่นนี้พร้อมกับการสัมผัสเบาๆนะก็เตรียมตัวนะสำหรับคนที่มองรถในกลุ่มของกระบะเอาไว้วันนี้อีซูซุเติมเต็มให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยครับลานตรงนี้นะครับกับรถกระบะรุ่นล่าสุดจากบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลกับ Isuzu D-Max Magic Eye ครับสวัสดีครับ